หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทกับตัว Everest Sport บวกแพ็คค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะมีชุดแต่ง Victor นะคะ พร้อมล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นะคะ แต่งหล่อๆ เป็นยาง เอ ที Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะทุกการโอนเงิน
เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
คันนี้เป็นชุดแต่งสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะ ก็มีกระจังหน้ามาเฟียพร้อมไฟ แอล อี ดี ด้านบน คันนี้เลือกเป็นสีขาวนะคะ เพื่อให้มันดูแบบตัดกับสีดำนะคะ จะแบบนี้เลย นี่ แล้วก็กันชนด้านหน้าก็จะเป็นตัวที่เป็นชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ มีกล้องบันทึก เอ่อ เอาใหม่ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยในรุ่นนี้นะคะ มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ช่วยกระจายแรงเบรกนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดกันเลยทีเดียวค่ะ นี่เลย สวยมาก คันนี้สีดำ สีดำราคาไม่ปรับนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งห้าหกห้า เหมือนเดิมเลยนะคะ มาดูรายละเอียดเจ้าตัวที่เป็น ชุดวิกเตอร์ด้านหน้ากันนะคะ เขาก็จะมีการดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นสีดำนะคะ เป็นดำเงาแบบนี้เลยนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ มีเซ็นเซอร์เตือน มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะคะ แล้วก็เป็นคิ้วล้อขนาดแบบเป็นคิ้วล้อแบบนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นคิ้วล้อแบบโป่งนะคะ โป่งขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อให้รับกับตัวยางนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ใส่เป็นยาง เอ ที นะคะ เป็นยางทางเรียบนะคะที่เกาะถนนนะคะ แล้วก็รีดน้ำได้ดีนะคะ เป็นยาง Toyota Open Country เอ ที นั่นเองค่ะ ก็ซีรีส์คันนี้เราจะใส่เป็น สองเจ็ดห้า นะคะ หกสิบ นะคะ อาร์ ยี่สิบ เนาะ ก็จะเพิ่มความสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เป็นดอกประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นยาง อาร์ ที นะคะ วันนี้เราก็มีเป็นยาง เอ ที มาใส่ให้กับเจ้าคันนี้ด้วยนะคะ เพื่อลูกค้าบอกว่าไม่อยากให้มันมีเสียงดังมากนะคะ ก็ใส่ตัวนี้ก็เต็มซุ้มนะคะ แล้วก็ดูดีมากเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ มาดูรอบๆคันกันค่ะ คันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็เราก็แต่งแบบสไตล์แบบว่าเท่ๆนะคะ ก็เป็นฟรีชุดแต่งให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูอยู่นะคะ ก็สำหรับด้านท้ายเนี่ย คันนี้ก็ตัววิกเตอร์ ตรงนี้ก็เป็นชุดวิกเตอร์ที่มีปลายท่อนะคะ เป็นปลายท่อคู่แบบนี้นะคะ เป็นทรงเลขแปดนะคะ ลูกค้าเลือกได้นะ มันมีหลายแบบ นี่ แล้วก็คันนี้มันจะติดตัวที่เป็นอ่าเอเวอเรสต์นะคะ เป็นคาดท้ายเอเวอเรสต์แบบมีไฟ เดี๋ยวนี้จะให้ดูนะคะว่าเขาติดอ่าตั้งเป็นแบบไหนนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ก็ ดูไฟด้านหลังกัน ดูไฟด้านหลังก่อน เดี๋ยวให้ลูกค้าดูไฟข้างหลังก่อนนะ อันนี้จะเป็นตัวไฟนะคะ ไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะคะ เดี๋ยวเนจะเบรกให้ดูนะคะว่าเวลาเราติดคาดท้ายเอเวอเรสต์เนี่ย มีไฟเนี่ย เวลาเราเบรกนะคะ มันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ อ่า แล้วก็อันนี้นะคะ เวลาเราถอยหลังนะคะ เขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ เป็นไฟสีขาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาเราเบรกก็สลับกันกับไฟสีแดงแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นชุดแต่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมมานะคะ แล้วก็สำหรับด้านท้ายก็สามารถเปิดจากด้านในได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราปิดระบบฝาท้าย hands-free ไปแล้วนะคะ ตัวนี้เราจะไม่มีนะคะ เพราะว่าจะเป็น Euro Five นะคะ มาตรฐานที่ Euro Five ของเรานะคะ ก็จะมีถัง AdBlue มาให้ด้วยนะคะอ่ะคันนี้บนเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ ให้เป็นคู่หน้ามาเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่ค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ขับง่ายนะคะ ขับเบาสบายนะคะ มี cruise control บนพวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะคะ รักษาระยะห่างรถคันหน้าด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยให้รถอยู่ในช่องจราจร แล้วก็ระบบช่วยหักพวงมาลัยขณะเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ เปิดแอร์ก่อนร้อน หน้าจอจะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ สั่งด้วยเสียงเป็นภาษาไทย เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ มีเกียร์ เกียร์ หก สปีด นี่ค่ะ กุญแจแบบนี้ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า มีออโต้โฮนะคะ มีระบบช่วยจอดด้วยในรุ่นนี้ มีระบบช่วยจอดด้วย นี่ปุ่มเขาอยู่ตรงนี้นะ ตัว มีระบบช่วยจอด แล้วก็จะมีระบบป้องกันการลื่นไถล เป็นระบบ อ่า เนี่ยค่ะ ปิด อันนี้เวลาเรากดจะปิดนะ แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่นะคะ เป็นโหมดปกติ โหมดปกติ โหมด อ่า โหมดประหยัดนะคะ เป็นโหมดลากพ่วงนะคะ แล้วก็เป็นโหมดป้องกันการลื่นไถลนะคะ slippery นั่นเองค่ะ นี่คันนี้เจ๋งมากๆเลยค่ะสำหรับตัว Everest Sport บวกแพ็คนะคะ ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ก็ลูกค้าท่านไหนที่ดูอยู่นะคะ ตอนนี้รถเริ่มหมดแล้วนะคะ สนใจก็รีบสั่งจองจัดไฟแนนซ์นะคะ รีบเตรียมการจัดไฟแนนซ์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าราคาคุ้มมาก คุ้มแล้วก็แต่งออกมาแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ลูกค้าจ่ายในราคาล้านห้าลูกค้าได้รถแบบราคาสไตล์แบบแบรนด์หรูๆเลยเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ก็วันนี้ไม่ใช่คันนี้ คันนี้สีดำสำหรับวันนี้ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะ เนะฟอร์ดค่ะ วันนี้ร้อนนิดนึงจะลวนๆหน่อยนะคะ ก็ลูกค้าอยากให้เป็นธรรมชาติก็ <laughs> วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันเนาะแบบไม่เป็นทางการนะคะ ก็มาใครจะซื้อรถ Ford ปทุมออโต้แกลเลอรี่ซื้อรถกับเนะจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัท ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งทุกการโอนเงินเราโอนเข้าบัญชีบริษัทหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นเงินจองเงินดาวน์เราโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทได้เลยค่ะ มีบริการส่งรถให้ถึงที่พร้อมกับจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ มืออากาศ ร้อนมากแล้วก็เย็นแล้วด้วยไม่มีแสงแล้ว บ๊ายบาย ไปเลย สาดไป เดี๋ยวเปิดไฟโชว์ดีกว่า ขออนุญาตเปิดไฟโชว์เลยนะ ได้ปะ เฮ้ยสวยงาม กิ๊บเก๋ โอเค วัยรุ่น